ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 207 ความลับ 1 กลับมาถึงถ้ำของตนเอง ลู่เซิ่งนั่งขัดสมาธิเพ่งจิตกลั้นลมหายใจในทันทีสัมผัสรอบๆว่ามีสายตาของคนอื่นหรือไม่ก่อนหลังจากยืนยันแล้วเขาค่อยคิดในใจ ดีปะบลู อินเทอร์เฟซเครื่องมือปรับเปลี่ยนโผล่แวบออกมาลอยอยู่ด้านหน้าเขา ว่าแล้วลู่เซิ่งคาดไว้แต่แรกเห็นตัวหนังสือแถวหนึ่งที่โผล่มาในกรอบสุดท้ายของเครื่องมือปรับเปลี่ยน วิชาสามหยินยังไม่เริ่มต้นผลพิเศษไม่มี เครื่องมือปรับเปลี่ยนจดจำวิธีฝึกฝนของสำนักที่เป็นขอบเขตวรยุทธ์อย่างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้เราลองฝึกวิชาลับบนคัมภีร์เล่มเล็กที่ได้มาจากสตรีกลางร่มแต่ต่อให้อิงอิงอธิบายจนเข้าใจเครื่องมือปรับเปลี่ยนก็ยังบันทึกไม่ได้ตอนนี้วิชาสามหยินถูกคิดว่าอยู่ในขอบเขตวรยุทธ์ดูเหมือนเราจะคิดถูกแล้วที่มาสำนักมันกำเนิดปราณหยินไม่พอใช้แต่เรายังมีปราณหยินหยางขวดสมบัติอยู่ใช้แทนปราณหยินได้ในระดับหนึ่งถึงจะไม่มากแต่วิชาพื้นฐานแบบนี้น่าจะไม่มีปัญหาลองดูได้ ลู่เซิ่งจัดระเบียบความคิดแล้วตัดสินใจทดลองดูว่าจะเพิ่มระดับวิชาสามหยินได้หรือไม่ถ้าเชื่อมกับเส้นทางการฝึกฝนที่ตระกูลขุนนางศึกษาได้เขาคาดหวังว่าอนาคตของตนจะไปถึงระดับใด กดปุ่มปรับเปลี่ยนบนอินเทอร์เฟซของเครื่องปรับเปลี่ยนอย่างคุ้นเคยวรยุทธ์ส่วนใหญ่ปรากฏปุ่มยกระดับได้แต่ว่าวิชาสามหยินซึ่งอยู่แถวสุดท้ายไม่มีความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยลู่เซิ่งรวบรวมสมาธิเขม้นมองกรอบนี้ แต่ไม่เกิดผลใดๆในเมื่อโผล่มาในกรอบก็หมายความว่าเครื่องมือปรับเปลี่ยนได้ตอนที่เราเขียนมันขึ้นมาก็ออกแบบไว้แบบนี้ถ้าไม่ผิดจากที่คิดไว้น่าจะเป็นเพราะยังไม่เริ่มต้นเลยยกระดับไม่ได้วิชาสามหยินน่าจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตวิชากำลังภายนอกจึงยกระดับโดยตรงไม่ได้ จัดระเบียบความคิดเสร็จลู่เซิงก็ไม่รีบแล้วกลับกันของแบบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพลังของเยื่อดำด้วยขอบเขตมันคายุทธกับความสามารถในการควบคุมตัวเองของเขาในปัจจุบันการเรียนรู้เบื้องต้นหรือถึงขั้นยกระดับเพียงใช้เวลาไม่กี่วัน ไม่ต้องรีบไปถามคนอื่นๆดูก่อนว่าสำนักมีข้อห้ามอะไรบ้างคิดถึงตรงนี้ลู่เซิงนั่งไม่ติดแล้วสถานที่ที่เขาอยากไปมากที่สุดก็คือหอเก็บหนังสือแต่ที่นั่นดูเหมือนมีความประหลาดอยู่บ้างถ้าไม่เข้าใจสถานการณ์ก็รู้สึกใจคอไม่ดี ลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินออกจากถ้ำเดินไปได้ไม่กี่ก้าวกลับเห็นเหอเซียงจือเดินมาหาเหมือนกับเพิ่งลงมาจากบันไดหิน ศิษย์น้องลู่พอดีเลยอาจารย์ให้ข้าอธิบายข้อห้ามและข้อควรระวังในสำนักแก่เจ้า อ้อศิษย์พี่เหอเซียงจือนี่เองได้เช่นนั้นรบกวนศิษย์พี่แล้วโปรดมานั่งคุยกันในถ้ำของข้าลู่เซิงกำลังจะไปหาซ่งจืออันนึกไม่ถึงเหอเซียงจือจะถูกผู้อาวุโสใหญ่ส่งมาก่อนนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการพอดี ทั้งสองคนกลับมาถึงถ้ำเหอเซียงจือกวาดตามองถ้ำของลู่เซิงเห็นอีกฝ่ายไม่มีเครื่องเรือนเลิศหรูของที่ใช้ธรรมดาทั่วไปไม่มีความพิเศษตรงไหน ศิษย์น้องลู่เรียกข้าว่าศิษย์พี่เสียงเหอก็พอข้อห้ามของสำนักง่ายดายยิ่งข้อแรกก่อนที่จะข้ามพยายามกลับมาในถ้ำตนเองไม่ว่าด้านนอกเกิดอะไรก็ไม่ต้องสงสัยเพียงพักผ่อนก็พอข้อ2มีสถานที่หลายแห่งห้ามบุ่มบ่ำเข้าไปหลักๆมี3แห่งคือบึงมารตำหนักวิชาลับกับถ้ำที่ไม่มีสัญลักษณ์ ศิษย์พี่โปรดเล่าอย่างละเอียดลู่เซิ่งล้างหูรอฟัง เหอเซียงจือนั่งลงกล่าวอย่างตั้งใจบึงมารเป็นสถานที่สำหรับฝึกฝนพลังภายนอกที่พวกเราต้องไปถึงระดับในภายหลังถึงจะใช้ได้มันเป็นสถานที่สำหรับฝึกฝนในระดับชั้นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านในมีหมอกกัดกร่อนที่มีพิษร้ายตลับอวนยังมีพลังพิเศษที่มีชีวิตอีกมากมายตอนนี้ยังเร็วไปเจ้าสัมผัสไม่ได้ภายหลังจะทราบเองด้านนอกบึงมารมีสัญลักษณ์ขนาดใหญ่เป็นกระถางทองแดงใบใหญ่สีทองเข้มด้านในจุดธูปขอแค่ธูปยังไม่อยู่ก็หมายความว่าด้านในบึงมารยังมีพลังไม่ได้เตรียมตัวอย่าได้เข้าไปตามใจป้องกันการได้รับบาดเจ็บ เหอเซียงจือมองลู่เซิ่งแล้วกล่าวเสริมอีกประโยค ก่อนหน้านี้เคยมีคนตายในนั้นเพราะพัฒนาสายเลือดของตัวเองไม่พอรวมถึงความอ่อนแอของพลังในสายเลือดเข้าไปก็รังแต่จะหาที่ตาย เข้าใจแล้วลู่เซิ่งพยักหน้า จริงด้วยบึงมารไม่ได้มีแค่ที่เดียวให้สังเกตสัญลักษณ์ด้านนอกถึงไม่มีธูปถูกจุดก็เข้าไปได้แต่ไม่มีความหมายอะไรด้านในกำลังรวบรวมพลังไม่มีสิ่งใดเหอเซียงจือเล่าต่อ ต่อมาคือตำหนักวิชาลับอยู่ด้านขวาของผนังฝั่งขวาที่พวกเราอยู่ทะลุสุสานมารไปก็จะเจอเองตำหนักวิชาลับไม่มีคนเฝ้าประตูวิชาลับหายไปเกือบหมดแล้วที่เหลืออยู่ถูกอาจารย์เก็บไว้ด้านนอนในว่างเปล่านอกจากกลไกอันตรายเมื่อก่อนหน้าส่วนหนึ่งก็มีหุ่นเชิดคุมกฎล่องลอยถ้าไม่มีเรื่องอะไรให้ดีที่สุดอย่าเข้าไปแม้แต่อาจารย์ก็ยังไม่อยากเข้า หุ่นเชิดคุมกฎหรือลู่เซิ่งหรี่ตา เป็นสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งถ้าเจ้ามีโอกาสมองไกลๆก็จะรู้เองเหอเซียงจือไม่แสดงอารมณ์สุดท้ายเป็นถ้ำที่ไม่มีสัญลักษณ์ ถ้ำที่ไม่มีสัญลักษณ์หรือลู่เซิ่งทวนรอบหนึ่ง ใช่เป็นเพราะว่าบุรพาจารย์ก่อนหน้าพวกเราศึกษาเรื่องมารเป็นจำนวนมาก ดังนั้นแก่นมารที่เหลืออยู่จึงสร้างปัญหาไม่น้อยถ้ำที่ไม่มีสัญลักษณ์มีความเป็นมาแบบนี้ถ้ำพวกนั้นจะพ่นแก่นมารออกมาตลอด ด้านในอาจเกิดเรื่องอันตรายอย่าได้เข้าไปเด็ดขาดเหอเซียงจือกำชับอย่างจริงจัง ศิษย์พี่ในเมื่ออันตรายขนาดนี้ทำไมพวกเราจึงไม่เปลี่ยนสถานที่สร้างสำนักลู่เซิ่งถามอย่างสงสัย เป็นเพราะยิ่งแก่นมารเข้มเท่าความเร็วในการฝึกฝนของพวกเราก็เร็วเท่านั้นยิ่งเป็นสถานที่อันตรายยิ่งมีประโยชน์เหลือคณนาเหอเซียงจือตั้งใจอธิบายเหมือนกับตระกูลขุนนางที่อยู่ในธาตุไฟสร้างตระกูลบนปากปล่องภูเขาไฟมีเหตุผลเดียวกัน เข้าใจแล้วบึงมารตำหนักวิชาลับรวมถึงถ้ำที่ไม่มีสัญลักษณ์ เจ้าเข้าใจก็ดีแล้วรอเจ้าเลื่อนระดับวิชาสามหยินก็จะฝึกฝนวิชาไร้ผลใช้บึงมารชุบหลอมตัวเองได้ถึงตอนนั้นเจ้าสามารถเลือกเข้าบึงมารไม่มีอันตรายอีกต่อไป ขอบคุณศิษย์พี่มาก ลู่เซิ่งกล่าวขอบคุณอย่างมีมารยาท ไม่ต้องเกรงใจพวกเราสำนักมันกำเนิดของพวกเราแม้ว่าในเวลาสั้นๆจะมีทรัพยากรไม่พอแต่ก็มีสมบัติมากมายศิษย์น้องเจ้าอยู่ไปนานๆก็จะรู้เองอย่าได้ทำการตัดสินใจที่จะสำนึกเสียใจในภายหลังเพราะผลกระทบเพียงชั่วครู่ยามเหอเซียงจือสุดท้ายก็เตือนอย่างขึงขัง นางกำลังคิดเกลี้ยกล่อมลู่เซิ่งว่าอย่าได้รีบวางแผนหนีแต่วาจาที่พูดออกมาไม่สร้างความน่าเชื่อถือแม้แต่น้อย ลู่เซิ่งอนาจใจแต่เปลือกนอกพยักหน้า ศิษย์พี่ไม่ต้องห่วง จำไว้ด้วยว่าเวลาฝึกวิชาสามหยินอย่าได้รีบร้อนเกินไปเช้ากลางวันเย็นห้ามฝึกนานและไม่อาจฝึกเร็วยิ่งห้ามหยุดกลางคันถ้าพลังในสายเลือดของเจ้าแข็งแกร่งมากพอไม่นานก็จะจุดไฟสามหยินได้เองพวกเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแค่10 วันก็จุดไฟสามหยินได้แล้วแต่นี้ยังนับว่านานต่อให้ช้ากว่านี้ก็ไม่ได้เสียเวลาเท่าใดอย่ารีบร้อนเด็ดขาดเหอเซียงจือย้ำอย่างจริงจังต่อ ขอรับศิษย์พี่วางใจ จากนั้นลู่เซิงก็ถามความรู้ทั่วไปด้านรายละเอียดส่วนหนึ่งเหอเซียงจือชี้แนะเคล็ดสำคัญในวิชาสามหยินอีกครั้งค่อยลุกขึ้นแล้วบอกลา ลู่เซิงรอจนเหอเซียงจือเดินจากไปก็นั่งในถ้ำสักพักฝึกฝนพื้นฐานของวิชาสามหยินจนเสร็จจึงค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินไปยังหอเก็บหนังสือ ฟุบ ใต้ตะเกียงน้ำมันลู่เซิงค่อยๆพลิกหนังสือเล่มหนึ่งอ่านเนื้อหาอย่างละเอียด หนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่เขาเอามาจากชั้นหนังสือตัวอักษรบนปกดึงดูดใจยิ่ง ต้นกำเนิดอาวุธเทพ เนื้อหาด้านในไม่ทำให้ลู่เซิงผิดหวังบอกเล่าอย่างชัดเจนว่าอาวุธเทพสัตรามานเป็นอะไรสำหรับตระกูลขุนนาง รัชสมัยต้าซ่งปีที่ 4 สงครามถังซงสงครามตัดสินชะตาประเทศครั้งแรกหลังก่อตั้งประเทศราชวงศ์ตระกูลขุนนางบาดเจ็บล้มตายมากมายต่อสู้กับรัฐมหาเกียรติและราชวงศ์ต้าอวินเสียทรัพยากรในคลังหลวงเป็นเช่นนี้กลับไปกลับมาต้าซ่งกำลังล่มสลาย รัชสมัยต้าซ่งปีที่ 5 ราชวงศ์ตัดสินใจทุ่มหมดหน้าตักพนันโชคชะตาของประเทศใช้ผู้ถืออาวุธ10 กว่าคนลอบโจมตีราชวงศ์ต้าหวินสุดกำลังขณะเดียวกันก็สร้างภาพลวงตารวมกองกำลังพลที่ชายแดนรัฐมหาเกียรติล่อลวงศัตรูเดือน 10 ของปีนั้นต้าอวินขอสงบศึกรัฐมหาเกียรติถอยทัพผู้ถืออาวุธ8 คนที่หลงเหลือกลับมา ประเทศได้รับความสงบสุข ถือหนังสือที่ขึ้นราลู่เซิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ผู้ถืออาวุธหรือนี่เป็นบันทึกเกี่ยวกับขุมกำลังระดับสูงสุดของต้าซ่งตามความหมายที่แท้จริงบางทีอาจเป็นเพราะอยู่ในสำนักหรือเพราะว่าปัจจุบันสำนักมันกำเนิดทรุดโทรมจึงไม่มีคนดูแลหอเก็บหนังสืออย่างกวดขัน ดังนั้นเขาจึงเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายๆแต่ไม่ว่าจะเพราะอะไรเขาก็รู้อยู่แล้วว่าที่พึ่งอันแข็งแกร่งที่สุดที่แท้จริงของต้าซ่งก็คือผู้ถืออาวุธไม่ใช่ประมุขจวนประมุขตระกูล สงบจิตใจลู่เซิงอ่านต่อไป พลังของอาวุธเทพสัตรามารเปลี่ยนฟ้าแปลงดินสะกดชะตาประเทศได้อย่างนั้นพลังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาจากที่ใดอาวุธเทพสัตรามารเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้เขียนคัมภีร์ถามคำถาม พวกเราอยู่ใต้การส่องประกายของอาวุธเทพสายเลือดเปลี่ยนแปลงพลังของอาวุธเทพซึมเข้ามา จากนั้นตรักตรำฝึกฝนชุบหลอมเล็กน้อยทำพิธีกฎเกณฑ์ไปเรื่อยๆในที่สุดก็ได้ระบบที่สมบูรณ์แบบระบบอันสมบูรณ์ที่บ่มเพาะผู้ถืออาวุธเพิ่มลักขึ้นทีละขั้นๆจากระดับพันธนาการถึงระดับอสรพิษจาก3ขั้นล่างถึง3ขั้นกลางแล้วถึง3ขั้นบนก่อนไปสูงกว่าเดิมนี่เป็นการเลือกของพวกเราเป็นเพราะไม่มีคนยอมลดฐานะเป็นทาสของอาวุธเทพสัตรมารทั้งใจดังนั้นพวกเราจึงพยายามยกระดับตนเองเลือกใช้เส้นทางความเข้ากันได้มาทดลองถือครองอาวุธ เพื่อให้บรรลุความต้องการต่ำที่สุดของการควบคุมอาวุธเทพสัตรามาร อ่านถึงตรงนี้ลู่เซิ่งพลันรู้สึกหนักอึ้งอยู่บ้าง เขาเห็นระบบอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดของตระกูลขุนนางรางๆแล้ว ใช้อาวุธเทพสัตรามารเป็นจุดสูงสุดทุกสิ่งวนรอบขุมกำลังที่ก่อตั้งด้วยพลังของอาวุธเทพ ภาพ เขาพลิกหน้าต่อไปพลังของอาวุธเทพแข็งแกร่งเกินไปเมื่อไปถึง3ขั้นบนของระดับอสรพิษจะมีความสามารถครองสติระหว่างที่มันปล่อยพลังจากนั้นก็ทดลองสัมผัสควบคุมได้แต่ว่านี่เหมือนแรงของมนุษย์คนหนึ่งงัดหินหนักหมื่นช่างหากไม่ระวังมีอันตรายจะถูกล้มล้างดังนั้นสายเลือดยิ่งเข้มข้นและมีความเข้ากันได้ยิ่งมากอันตรายก็จะยิ่งลดลงบ่อกำเนิดของอาวุธเทพพวกเราพบได้ง่ายพวกมันคล้ายมาจากตัวหนังสือด้านหลังเหมือนถูกจงใจลบแม้แต่หน้าที่อยู่ด้านหลังก็พร่ามัวคล้ายมีใครตั้งใจลบทิ้งลู่เซิ่งอ่านถึงตอนสำคัญเห็นดังนะ นอก็ขมวดคิ้วเหง่งงังตอนที่เขากำลังเตรียมตรวจสอบวิเคราะห์เนื้อหาบนหน้าคัมภีร์อย่างละเอียดเพื่อดูว่าจะคืนสภาพเดิมได้หรือไม่เสียงระฆังก็ดังขึ้น ฟู่ด้วยความจนปัญญาลู่เซิ่งปิดหนังสือเก็บมันไว้ที่ชั้นเดิมแล้วหมุนตัวเดินไปนอกประตูโดยไม่ลังเลเขาถามเหอเซียงจือมาแล้วว่าที่นี่มีปัญหาอะไรแต่นางไม่รู้เพียงบอกว่าตอนกลางคืนห้ามอยู่ด้านนอกก็พอ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ